สวัสดีค่ะ วันนี้ม่ำจะพาทุกๆคนไปขึ้นดอย ไปเที่ยววัดที่อยู่ในดอยสุเทพ นั่นก็คือ วัดพระธาตุดอยสุเทพนั่นเอง วันนี้ม่ำจะไม่ได้เอาเรื่องราวหรือว่ารายละเอียดต่างๆ ที่เป็นประวัติเกี่ยวกับองค์พระธาตุดอยสุเทพมาเล่าให้ฟังนะคะ เนื่องจากครั้งนี้เป็นการตัดคลิปสั้นๆของม่ำนะคะ จึงเอารูปมาให้ดู ช่วงนี้ที่ม่ำไปก็คือเป็นช่วงต้นปี 2564 สถานการณ์โควิดยังคงอยู่ และสถานที่ท่องเที่ยวยังประสบปัญหาเรื่องโควิด ดังนั้นทางวัดจึงทำการบูรณะซ่อมแซมองค์พระธาตุตามรูปที่เห็นนั่นเองค่ะ หากใครที่มีร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ก็สามารถเดินขึ้นบันไดนาคได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่พาคุณพ่อคุณแม่ไปนะคะ มีเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นเด็กเล็กนิดนึงนะคะ ก็สามารถนะคะ เดินไปอีกทางด้านหนึ่ง ซึ่งจะมีลิฟต์ขึ้นไปถึงเกือบจะถึงองค์พระธาตุเลยทีเดียว แต่ข้อสำคัญนะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปตรงบริเวณที่เป็นองค์พระธาตุทุกคนจะต้องถอดรองเท้าไว้เบื้องล่างค่ะ สาเหตุที่ต้องถอดรองเท้าไว้เบื้องล่างนั้น นั่นหมายความว่า องค์พระธาตุหรือตัวพระบรมสารีริกธาตุนั้น อยู่ต่ำกว่าพื้นที่เราจะเดินขึ้นไป ดังนั้นนะคะ การที่จะไปกราบไหว้องค์พระธาตุจึงมีความจำเป็นที่จะต้องถอดรองเท้าไว้เบื้องล่างก่อนที่จะขึ้นไป นอกจากนี้ยังสามารถเที่ยวชมบริเวณโดยรอบ ซึ่งมีวิหารทั้ง 4 ให้ได้ถ่ายรูป ให้ได้ทำบุญ และให้ได้รับน้ำมนต์กันสำหรับวันนี้ม่ำก็ไปก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าคลิปสั้นมาก ก็ต้องรีบพูดแล้วก็รีบไป สวัสดีค่ะ